ถ้าพี่วิดพื้นได้ 100 ครั้ง ผมจะเลิกดูดบุหรี่ไฟฟ้าครับ และจะกลับมาซ้อมบอล จัดไปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 16 17 18 19 30 11 2 3 4 5 6 7 8 9 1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 00 โอเค ก็ขอให้น้องเลิกดูดบุหรี่ไฟฟ้าได้นะครับ แล้วก็กลับมาตั้งใจซ้อมฟุตบอลนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ